แค่พูดก็หิวแล้วค่ะ เพื่อนๆรู้จักทุเรียนโอโซนกันไหมคะ เป็นพันธุ์ทุเรียนที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในทุเรียนที่ดีที่สุดของประเทศไทย เห็นเขาบอกมาว่ารสชาติความมันดุจกะทิ แต่ ปีนี้ผลผลิตไม่เพียงพอค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและแห้งแล้ง เจ้าของสวนทุเรียนพี่เจษฎาเล่าให้ฟังว่าเริ่มเปิดให้จองทุเรียนโอโซนล็อตแรกแล้ว ซึ่งจะเริ่มตัดส่งให้ในวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ตอนนี้มีลูกค้าสั่งจองประมาณ 200 ลูกแล้ว ซึ่งที่สวนมีพื้นที่ 6 ไร่ ปลูกทุเรียนประมาณ 300 กว่าต้น แต่ปีนี้คาดว่าผลผลิตประมาณ 1,000 กิโลกรัมเท่านั้นเกรงจะไม่เพียงพอ โดยสำหรับปีนี้ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 190-200 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและเกรด ยอดขายปีที่ผ่านมาขายได้หลักแสนบาท แต่ปีนี้สภาพอากาศแห้งแล้งจัดทำให้ยอดขายเทียบกับปีที่แล้วลดลงเหลือ 60,000 บาท ลดไปถึง 40% เลยนะคะ ซึ่งทุเรียนโอโซนมีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่น คือปลูกในดินที่มีกำมะถันเยอะทำให้กลบกลิ่นได้ดีกว่าทุเรียนที่อื่นค่ะ มีความมัน น้ำหวาน ละมุนลิ้น ไม่มีกลิ่นฉุน แถมมีชื่อเสียงในเรื่องของคุณภาพและรสชาติ จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในทุเรียนที่ดีที่สุดของประเทศไทย มีการส่งจำหน่ายไปยังต่างประเทศด้วยนะคะว้าวว้าวทุเรียนโอโซนมีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่นจริงๆค่ะ ทั้งกลิ่นก็น้อยกว่า แถมมีความมันละมุนลิ้น เฮ้ย พูดแล้วก็หิวเลยค่ะ สงสัยปีหน้าเบลล่าต้องรีบสั่งจองแล้วค่ะ ยังไงเบลล่าก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกรนะคะ สู้ต่อไปค่ะ ในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปที่ไหนของมุมประเทศ อย่าลืมกดติดตาม TV5HD ONLINE ไว้นะคะ กดย่าง กดเลย